และในวันนี้เราก็จะพาทุกคนมาวิเคราะห์ชีวิตที่สิบของบิ๊กโจ๊กหลังจากที่ศาลนั้นได้มีการชี้ปลายทางว่ามีถึงสามฉากทัศน์ และในสามคู่กรณีนี้ก็อาจจะมีการสั่นสะเทือนหากบิ๊กโจ๊กได้หวนคืนกลับสู่ตำแหน่งเดิม ซึ่งทางด้านของนายวิรุธก็มองว่าระบบนั้นอาจจะเละเทะได้ ถ้าคำสั่งนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งก็ได้มีการจี้ให้ศาลปกครองและปปช.รีบวินิจฉัย และก็มั่นใจว่าบิ๊กโจ๊กก็อาจจะกลับเข้าสู่แวดวงของตำรวจได้อีกครั้งหลังจากที่มีข่าวความเคลื่อนไหวสำคัญ ซึ่งก็อาจจะสร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกครั้งก็ได้ ซึ่งนั่นก็คือกรณีของศาลปกครองสูงสุด ได้มีมติยกคำร้องกรณีที่บิ๊กโจ๊กหรือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล และในการร้องเรียนต่อศาลปกครองในกรณีที่ให้ออกจากราชการว่าถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ ซึ่งในก่อนหน้านี้ก็ได้มีข่าวออกมาว่าคณะกรรมการนั้นเห็นด้วยกับคำร้องดังกล่าวนี้ ว่าการให้ออกจากราชการในครั้งนี้ไม่ชอบด้วยกฎหมาย และในขั้นตอนต่อมาซึ่งก็เป็นกระบวนการที่เข้าสู่ที่ประชุมใหญ่ของศาลปกครอง แต่มติกลับถูกหักออกเป็นการให้ออกจากราชการไว้ก่อน ซึ่งนั่นก็ถูกต้องตามกฎหมายเรียบร้อย และก็ทำให้อีกหลายฝ่ายนั้นตั้งคำถามว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น และชะตากรรมของบิ๊กโจ๊กจะสามารถได้กลับเข้ามาเป็นใหญ่ในสำนักงานของตำรวจแห่งชาติอีกครั้งหรือไม่ ซึ่งในภายหลังจากที่ศาลปกครองสูงสุดได้มีการเผยถึงผลในการชี้ขาดของบิ๊กโจ๊กในปมให้ออกจากราชการเพื่อรอคำสั่งพิพากษาในที่ประชุมใหญ่ตุลาการศาลปกครองสูงสุด และยังมีการปิดปากเงียบหลังจากที่ผลนั้นได้มีการชี้ขาดคดีของบิ๊กโจ๊ก ซึ่งก็ให้รอเจ้าของสำนวนนั่งบัลลังก์อ่านคำพิพากษาอย่างเป็นทางการ และยังมีการเมินต่อชาวเน็ตที่ได้เผยแพร่คำสั่งศาลนั้นได้ยกฟ้องคดีคำสั่งให้ออกจากราชการไม่ชอบด้วยกฎหมาย และสั่งให้ทีมเก็บหลักฐานดำเนินคดีสื่อละเมิดอำนาจของศาล ซึ่งจากการรายงานข่าวก็ได้ระบุว่านายประสิทธิ์ศักดิ์มีลาภประธานศาลปกครองสูงสุด ซึ่งเป็นประธานการประชุมใหญ่ของตุลาการศาลปกครองสูงสุด และมีการนำเอาประเด็นของข้อกฎหมายในคดีหมายเลขดำที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลอดีตรองผบตร.ได้มีการยื่นฟ้องต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และทางด้านของคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมข้าราชการตำรวจหรือกพคตร.นายกรัฐมนตรีต่อศาลปกครองสูงสุดว่าร่วมกันให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลออกจากราชการโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย